นี่นะครับผมจะพาไปเอา titan drii man นะครับ จาก map Skibidi Toilet RP นะครับผม เออช่วงนี้จะขยันนิดหน่อยครับ เพราะว่า เออเกม Blox Fruits เออผมมีของอีเวนต์ใกล้ใกล้หมดแล้วครับ โอเคครับ อย่างแรกก็คือ เอออย่างแรกก็คือกดไปที่ map นะครับ ตรงนี้ เลื่อนลงมาครับ แล้วก็เห็นครับว่า อะไรอะ คอนทุสนั่นแหละครับ เออ นั่นแหละ โอ้โอ้เออเราก็จะเจอพวกที่เขามาแอคไททันกันนะครับ โอเค โอ้ยแหลกแหลกจริงครับแหลกจริง โอ้ย ทุกคนครับผมผมผมแหลกจริงครับของแท้ นะครับแล้วก็เดินเดินมาทางนี้นะครับ โอเค ลงมาทางนี้นะครับ แล้วก็ อ่ะลงไปนะครับ ทุกคน ปึ๊บมาอ่ะ ชืบเดินไปครับ โอเค ตรงนี้ แล้วเราก็เดินตรงมา จากตรงมาปุ๊บ แล้วก็เก็บ นี่ Titan Drill Man Call โอเคครับ อย่างแรก เราจะไปรีวิวกัน จากตรงไหนดีวะ green screen ก็ว่าไป มาครับทุกคน นี่ แล้วนี่ครับ โอ้โห เปิดมาเจอพอดีเลย มา โอ้โห skill skin แบบอย่างเท่ครับ เดี๋ยว เราลองเปิดกราฟิกเต็มดูครับ โอเค เหมือนเดิมไม่ต้องเปิดดีกว่า นี่ครับ skill แรกนะครับ เตะ คลิกธรรมดา สอง อ่ะ อ่ะเตะ ติดต่อยเชือก โอเคครับ แล้วก็อันต่อไป ต่อไปก็ อ่า ติดเชื้อ insect infect โอเคครับ อย่างแรก แล้วก็อันต่อไปกระทืบเท้า stop stop ดีกว่า กระทืบเท้า แล้วก็อันต่อไปก็คือ เออ สว่าน สว่านโจมตี เออ ดิวแอคแท็ก ครับ แล้วก็อันต่อไปก็คือ เนี่ยนะ headbutt เออ เพื่อความแน่ใจขอเพิ่มเสียงก่อน ก็คือการ เออ ทั้งหมดครับที่เป็นไททันยูแวน